สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เจอกับจอยอีกแล้วนะคะ ภายในงาน RESTER Family Day Exclusive Movie ค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ มารับชมภาพยนตร์ Gladiator ภาค สอง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันดีกว่าค่ะ ว่ามีความสนุกสนานแล้วก็มีความพิเศษอะไร รอทุกท่านอยู่ตามจอยมาเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณ
ตีครับ
คุณตีนะคะทำไมถึงเลือกเลสเตอร์คะ
ก็จังหวะนั้นก็ไปเดินงานบ้านและสวนนะครับ แฟนก็ชี้ให้ดู แฟนบอกว่ายี่ห้อเนี่ยดัง
อ่า
และก็ดี พอเรานั่งดูปุ๊บ เออ รู้สึกตอบโจทย์สิ่งที่ตัวเองต้องการ เคยไปนั่งเก้าอี้ที่บ้านญาติเอ่อไม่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 ค่อยประทับใจใช่ครับ
ไม่ตอบโจทย์ หยุดที่เลสเตอร์เลยนี่นะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณตีมาก
ครับ
ๆนะคะ
ครับผมครับขอบ
สวัสดีค่ะคุณพี่อะไรคะ
สวัสดีค่ะ พี่แมวค่ะ
พี่แมวแล้วก็น้อง
นิกค่ะ
เหตุผลอะไรถึงเลือกใช้เลสเตอร์คะ
ไปลองหลายยี่ห้อ แต่รู้สึกยี่ห้อเนี้ยรู้สึกจะนุ่มนวลก็เหมือน robot ที่คล้ายคน รู้สึกตอบโจทย์ได้หลายหลายอย่าง เราไม่ต้องเรียกหมอนวดมาที่บ้านแล้ว
นี่ นี่
และที่สำคัญค่ะ คุณแม่ชอบพี่ก้อง
อ๋อนี่พี่ก้องแอบยิ้มแล้วนะตอนเนี้ย ยังไงขอบคุณพี่แมวแล้วก็น้องนิกมากนะคะ
สวัสดีค่ะ
และตอนนี้เราอยู่กับพี่เอนะคะ เป็นลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ พี่เอซื้อเลสเตอร์รุ่นไหนไปเอ่ย
ซี อี โอ ครับ
รุ่น ซี อี โอ ตัวท็อปสุดเลย ตอนนี้พี่เอกำลังลองกับรุ่นน้องใหม่ล่าสุดนะคะ รุ่น Paradise จากทางเลสเตอร์ ลองแล้วรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ดีครับ ชอบไปตรงที่มีนวดไหล่ตรงนี้ครับ คลึงน่องดีมาก
ใครที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรสเตอร์ แล้วก็กับทางพี่เอนะคะ อย่าลืมให้เรสเตอร์ดูแลคุณค่ะ เดี๋ยวพี่เอนวดต่อกันนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้จอยอยู่กับผู้บริหารสาวนะคะ ของบริษัทเรสเตอร์เอเชียจำกัดกับคุณสิริสราองค์จิรานนท์หรือว่าคุณแอนของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกค้า RESTER ทุกท่านนะคะ
ตอนนี้เราฉลองครบรอบ ยี่สิบหก ปีของทางเรสเตอร์นะคะ อยากให้คุณแอนขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจของเรสเตอร์มายาวนานขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ ต้องขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มอบความไว้วางใจแล้วก็ยอมรับในตัว RESTER แล้วก็ยาวนานมาถึง ยี่สิบหก ปี RESTER มีกิจกรรมดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เราจัดกิจกรรมแบบนี้ทุกๆปีเลยค่ะ
อยากฝากอะไรอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรสเตอร์ค่ะ
ฝากให้ RESTER อยู่ในใจของทุกคนนะคะ และให้ RESTER ดูแลคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ